อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะหาอะไรทำ แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะ เอ ปวีรดานะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาให้ แง่คิดวิธีการในการที่จะเริ่มต้นว่าสมมติว่าคน อาจจะตกงานเพิ่งโดนไล่ออก กิจการอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการปิดไป แล้วก็ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยว่าจะทำยังไงให้มัน สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอาชีพสร้างรายได้ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วลองเอาไปใช้ดูนะคะ ว่า จริงๆแล้วอ่ะชีวิตเรามันมันง่ายมากกว่านั้น ง่ายมากกว่าที่ที่เราคิดว่า เฮ้ยมันมันหมดหนทาง มันไปไม่รอด มัน เศรษฐกิจไม่ดี ไม่เกี่ยวเลยนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้อง set zero ตัวเองใหม่ เซตในที่นี้หมายถึงว่าเราก็ต้องเซตภายในของเราด้วยนะ เซตความคิดของเราด้วยว่า set zero ใหม่ให้หมดเลย โอเค อะไรที่มันไม่ดีล้างออกไปให้หมดเลย แล้วก็มาตั้งธงใหม่กับชีวิตว่า เรา จะทำอะไรที่มันเป็นตัวเอง ทำแบบง่ายๆ ทำแบบชิลๆ เอาความสุขเป็นที่ตั้ง แล้วเริ่ม สงบกับตัวเอง แล้วก็ คุยกับตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปหาคำตอบจากคนอื่นนะคะ ไม่ต้องโทรหาคนนู้นคนนั้นคนนี้ ไม่ต้องปรึกษาใคร ตอนนี้มันเป็นตอนที่เราจะต้องสงบกับตัวเองให้มาก ต้องอยู่กับตัวเองแบบ ถ้าคนที่เข้าสมาธิได้หรือนั่งสมาธิได้เนี่ย จะยอดเยี่ยมมากเลย คือเราต้องมีความสงบจากภายในก่อน มันถึงจะมีสติในการที่จะตั้งต้น สร้างชีวิตทำชีวิตใหม่ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสติเนี่ย เราก็จะไปวิ่งวน หาคำตอบจากภายนอก ที่มันไม่ใช่ตัวเอง ที่มันไม่ใช่ข้างในตัวเองจริงๆ มันเสียเวลานะคะ มันจะ มันจะเป๋ไปอีก แล้วมันอาจจะมีการล้มเหลวซ้ำสองได้ จากครั้งแรกที่คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปปรึกษาคนอื่น แล้วเชื่อคนอื่น เพราะว่าคุณไม่มีสติไง ตอนเนี้ย แล้วคุณก็ลงมือทำ แล้วถ้าเกิดว่ามันล้มเหลวขึ้นมา คุณก็โทษคนอื่นอีก มันเป็นวนลูปอะไรที่มันไม่จบอะค่ะ ตอนนี้ก็คือ อันดับแรกสิ่งแรกที่จะต้องทำนะคะ คือสงบกับตัวเอง แล้วคุยกับตัวเองให้จบ อยู่คนเดียวเงียบๆ ปิดสื่อโซเชียล หรือไม่นะคะ ก็คือดู YouTube ดู Facebook ของคนที่เขาประสบความสำเร็จแบบจริงๆ ประสบความสำเร็จแบบไม่เฟค คุณอยากได้ต้นแบบแบบไหน คุณก็หาคนที่คุณอยากจะมีชีวิตในแบบนั้น แล้วคุณก็เข้าไปศึกษาในวิสัยทัศน์ในแนวคิดของเขา คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะตอนนี้เขาทำออนไลน์กันทั้งนั้นนะคะ ก็เขาก็จะมีคลิป มีวิดีโอออกมา หรือว่ามีบทความที่เขาเขียนนะคะ ก็ลองไปอ่าน ลองไปฟัง แล้วก็ทบทวนคิดเกี่ยวกับชีวิตตัวเองว่าสิ่งไหนที่เรามันใช่สำหรับเรา แล้วเราเริ่มมันได้ง่ายๆ เริ่มมันได้ก่อน อันดับแรกนะคะ ก็อยากจะให้ทำแบบนี้ก่อน แล้วมาดูข้อสองกันในคลิปต่อไปนะคะ ก็ถ้าใครอยากติดตามความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็กดติดตาม ADAY TV ทุกช่องทางได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูข้อต่อไปกันค่ะ เอา เอาคลิปนี้ให้ อ่า เอาเทคนิคนี้ให้ ให้ผ่านนะคะ ให้ผ่านคือสงบกับตัวเอง คุยกับตัวเอง เป็นการบ้านนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกัน คลิปนี้เอปวีรดา สวัสดีค่ะ